สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้คุณแม่ลงเสื้อยืดนะคะ ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปดูไปดูเลยนะคะ สวยมากถูกมากดีมากนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่าเขาเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ลดราคานะคะ ที่คุณแม่คลุมอยู่ตรงนี้สวยมาก ราคา สี่ร้อยแปดสิบ แต่วันนี้มาโปรอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ เหลือไม่เยอะนะคะ เหลืออยู่สองผืนเท่านั้นเอง อ่า ตัวนี้เป็นของคุณจันทาทำมาจะสวยมาก ท่าน F ไปท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ หมักโคลนให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เหลืออยู่สองผืนนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ต้นทุนยังไม่ได้เลยนะคะ ราคาต่ำกว่าต้นทุนค่ะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อสิบผืนก็ห้าสิบ ซื้อผืนเดียวก็ห้าสิบ หอมคามากๆเลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวกับดอกอินทนิลน้ำนะคะ โปรอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ราคาต่ำกว่าต้นทุนนะคะ สองผืนมีสีอะไรบ้าง มีสีนี้จ้ะ ค่ะ สองผืน คนละลายกันนะคะ เมื่อกี้หัวใจจะอยู่กลางวัน ตอนนี้หัวใจอยู่ อยู่เชิงนะคะ สวยมากนะ สวยมากเลยนะ สวยมากเลยนะ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สองร้อยเก้าสิบ บาท สวยๆเลยนะ เหลือสองผืนเท่านี้เองค่ะ เอฟมาได้เลย เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ย้อมคามธรรมชาติหอมมากเลยนะ เอฟได้เลยนะ แล้วคุณแม่ก็มีผ้าลายดอก คุณแม่มีผ้าลายดอกทำมาใหม่นะ ทำมาใหม่สีใหม่นะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ F F ได้เลยนะคะ สวยๆเลยสีฟ้าจ้ะ สีม่วงฟ้านะคะ ข้างในเนี่ยเป็นสองด้านนะ ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆนะ ท่านใดที่ F ไปแล้วกลับมา F ซ้ำค่ะ เพราะว่าปกติไม่ลดราคาคุณแม่จะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มีท่านได้ซื้อ สามร้อยห้าสิบ นะ แต่ตอนนี้ สองร้อยเก้าสิบ นะ เอฟ มาได้เลยนะ คุณแม่ยังขายถูกเหมือนเดิม ขายเอาม้วนนะ ขายเอามั่น ขายเอาม้วน ขายเอามั่นนะคะ สองร้อยเก้าสิบ สวยมากนะ เอฟ ได้เลยนะ สองร้อยเก้าสิบ สวยมาก เอฟ ได้เลยนะ อ่า เมื่อกี้สีฟ้าตัวเดียวกันนะ มีสองผืนนะคะ ลายนี้ เอฟ ได้เลย มีสองผืน เมื่อกี้ลูกตุ๊กลาดกระบังก็มา เอฟ สองผืนไปนะ บอกของถึงแล้วเห็นของแล้วโอ้โหสวยมาก อันนี้สีฟ้าเหมือนกัน อันนี้ด้านในจะเป็นสีเดียวกัน แต่ด้านนอกจะเป็นคนละลายนะ สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆ ถูกมาก ท่านเอฟไปท่านจะไม่ผิดหวังเลย สำหรับท่านชอบสีสดใสนะ ท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะ สำหรับท่านที่ชอบสีสดใส ท่านจะไม่ผิดหวังเลย สวยมาก สวยจริงๆ สองร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นลายใหม่นะคะ สีฟ้าใบโพใหญ่นะ สีฟ้าใบโพใหญ่ค่ะตัวนี้ สีฟ้าคนละใบนะคะ คนละลายกัน ตัวนี้ฟ้าม่วงเป็นใบใหญ่นะคะ แต่เนื้อในก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันค่ะ อันนี้ทอมือนะคะ อย่างดีนะคะ เอาใบไม้มาพันพันพันใส่กับ นี่นะคะทำด้วยมือเลยนะคะ สวยมากกำลังนิยมกันนะคะกำลังนิยมนะกำลังนิยมขายดีมากเอาไปตัด บางร้านก็ไปตัดชุดนะตัดให้แม่หลังชุดหนึ่งสีม่วงสวยๆตัดให้แม่หลังนะคะชุดหนึ่งสีม่วงสวยมาก อันนี้ลายนี้ท่านใดสนใจ เอฟ มาได้เลยนะคะ แล้วก็อีกลายนะคะ อีกลาย ลายนี้ลายใหม่นะคะ ใบบัว ใบบัวนะคะ ใบบัวสี สีเขียวเขียวหยกนะ สีเขียวมิ้นเขียวเขียวมิ้นเห็นไหมสวยมาก ลายใบบัวแดงเขียวค่ะเห็นไหมสวยมากเลยนะคะ อันนี้ย้อมธรรมชาติหมดเลยสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ ดูลายได้เห็นไหมสวยสวยค่ะ ดูลายได้สวยมากดีมากนะคะ สวยมากดีมากพลิ้วมากค่ะสองร้อยเก้าสิบตัดชุดได้นะคะแม่หลังไปตัดชุดสวยๆนะ ตัดชุดได้ท่านก็เอากางเกงสีนี้นะ แล้วก็เสื้อสีนี้นะคะ สวยจะสวยมากเลยนะค่ะ ตอนนี้ของมีเยอะนะ ท่านสามารถเอฟไปตัดชุดได้เลย คุณแม่ยังว่าจะไปตัดใส่สักตัวอยู่ แต่ถ้าแม่ตัดแม่จะเอากระโปรงสีแดง แล้วก็เสื้อสีล้วนสวยมากสวยจริงๆนะคะ เอาไปตัดอะไรก็สวยนะคะ ตัดชุดเดทก็สวยนะคะ สวยงามมากแต่ถูกมากเลยค่ะ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากนะ ถูกมากๆ เป็นผ้าทอมือค่ะ ถูกมากๆ เอฟมาได้เลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่ผ้าถุงดอนกลอยนะคะ เอฟมาเลยนะคะ ตอนนี้ เอฟ มาได้เลยนะคะ ต่อไปคุณแม่เป็นเสื้อผู้ชาย เสื้อผู้ชายทำมาใหม่ทอมือนะคะ มีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เป็นผ้าฝ้ายอย่างดี สามร้อยเก้าสิบ วันนี้มาโปรอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มีไซส์ M นะ ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ไซส์ M นะคะ เนี่ย ไซส์ M ขายหน้าร้าน สามร้อยเก้าสิบ นะคะ รายขอพระราชทาน สำหรับท่านอยากซื้อให้คนที่เรารักใส่เบาๆนะ คนที่เรารักใส่เบาๆนะ คุณแม่ขายหน้าร้าน สามร้อยเก้าสิบ วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ สองร้อยแปดสิบ บาท มี M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะ เอฟ มาได้นะคะ ตัวละ สองร้อยแปดสิบ นะ ตัวละ สองร้อยแปดสิบ นะ ต่อมาเข้าสู่ขบวนการ กระโปรงแบบคุณแม่ใส่นะสวยๆค่ะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าถุงอย่างดี เห็นไหมคะสวยมากคุณแม่ใส่สวยๆค่ะ เย็บอย่างดีเลยพร้อมใส่ ตกอย่าตกใจนะคะ ถูกมาก ตัวละห้าร้อยบาท ค่าเย็บกระโปรงหนึ่งยังหกร้อยนะ วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่ห้าร้อยมีสองตัวลายเดียวกันเห็นไหมคะ สวยมาก เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ตัวละนะ ตัวละห้าร้อยบาทมีสองตัวเท่านั้น มีสองตัวเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าอย่างดี ทอมือลายสวยค่ะ ลายขนมปังนะ สวยสวยค่ะห้าร้อยบาทมีสองตัวค่ะ เราไปดูตัวหกร้อยเหลือตัวไหนบ้างเดี๋ยวแม่พาไปดู คนก็ถามว่ากระโปรงตัวละหกร้อย เหลือตัวไหนบ้างนะ คุณแม่ก็ขออนุญาตนะ นี่ค่ะ ตัวละหกร้อยตัวนี้เป็นผ้าไหมดักแด้นะคะ เป็นผ้าไหมดักแด้นะคะ ต้นทุนมายังไม่ได้เลยค่ะ วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่หกร้อยนะคะ เอฟได้เลยนะคะ ตัวละหกร้อยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีพาสเทลสวยมาก ใส่แล้วก็สวยเหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละเห็นไหมคะสวยมาก ใส่แล้วสวยมากใส่กับเสื้อยืดได้ ใส่กับเสื้อครอปได้นะหกร้อยบาทจ้ะ สวยๆเลยนะคะ เอฟมาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดได้ของดีนะคะ ใส่แล้วเพียวเพียวเหมือนคุณแม่ใส่นี่สวยค่ะ เห็นไหมสวยมาก แต่สีแดงห้าร้อยนะคะ สีแดงตัวนี้ แต่ไม้ดักแด้ตัวนี้จะหกร้อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนยกพันสองนะ วันนี้ยกแค่หกร้อยเอง ไม้ดักแด้อย่างดีเลยค่ะ เอฟได้เลย เชิงเป็นปุกปุยด้วยนะคะ สวยสวยเชิงเป็นปุกปุยด้วยนะคะ ลายอ่าเขาเรียกว่าลาย หางปลาวาฬจ้ะลายหางปลาวาฬนะ ลายหางปลาวาฬค่ะ สวยๆเลยหกร้อยบาทจ้ะ กระโปรงผ้าดอนกลอยนะ กระโปรงผ้าดอนกลอยเนี่ยค่ะ ตัวละเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยตัวที่หนึ่งเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูตัดมาใหม่ๆเลย เก้าร้อยตัวที่หนึ่งค่ะ ไปดูข้างในกันตัวละมีลายไหนบ้างนะคะ ไปดูข้างในกัน กระโปรงผ้าดอนกอยก็ตัดมาเยอะเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งที่ยกเมื่อกี้นี้นะคะ ตัวที่สองสวยมากนะคะลายใบโพนะ ลายใบโพแกะโอบสอดหลองค่ะ โอ้สีของจริงนี่สีสวยมาก ลายใบโพแกะโอบหลายสีเห็นไหมคะ มีฟ้ามีชมพูมีส้มนะ มีคลามโอ้โหสวยมาก ตัวนี้ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวใบโพน้อย เนาะใบโพมันก็จะเหมือนหัวใจใช่ไหมคะแต่สอดหลองนะคะ มีตัวเดียวค่ะ สวยมาก เอฟได้เลยนะคะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาทนะ ท่านจะ เอฟ กระโปรงสิบตัวก็ค่าส่งห้าสิบบาท ท่านจะ เอฟ หนึ่งตัวก็ค่าส่งห้าสิบบาท เพราะฉะนั้น เอฟ เยอะๆเลยนะคะ ต่อมาหัวใจเหมือนกัน หัวใจแต่โอบเหมือนกันแต่เป็นหัวใจน้อย หัวใจ baby นะหัวใจ baby ทำเป็นลายบันไดสวรรค์เห็นไหมเป็นลายบันไดสวรรค์ผ้าดอนกลอยนะคะ ผ้าดอนกลอยแกะโอบเล็กๆนะเห็นไหมคะสวยมากนะเป็นลายบันไดสวรรค์ค่ะขายถูกมากเลยขายเฉพาะผ้าผืนละพันห้าแล้วเย็บเป็นกระโปรงเรียบร้อยอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ เย็บเรียบร้อยอยู่ที่เก้าร้อยบาท เอฟ ได้เลยนะคะค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแม่ยกผ้าดอนกลอยเท่านั้นนะคะ ของคุณแม่ลำดวนเดี๋ยวนะคะหลังจากลงคลิปคุณแม่จะโทรหานะ แม่สวยจะโทรหานี่ลายต้นข้าวนะคะ ลายต้นข้าวลายมงคลสวยมากผ้าดอนกลอยผิวค่ะ ผิวมากสวยมากขายหน้าร้านพันหกนะ วันนี้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะลายต้นข้าวนะคะ ลายต้นข้าวลายรวงข้าวเนาะ ลายรวงข้าวลายมงคลสวยมาก ลายหางปลาวาฬ ลายหางปลาวาฬสวยสวยค่ะ แกะโอบสไลด์สีนะคะอ่อนเข้ม ลายหางปลาวาฬนะคะแกะโอบสไลด์สีอ่อนเข้มค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ มาได้เลยค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ตัวนี้เป็นดอนกลอยสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะเป็นเขาเรียกว่า two-tone นะ two-tone สวยมากสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วเป็น two-tone ลายหมี่เต็มผืน นิ่มนิ่มแกะโอบด้วยนะคะสวยมากแกะโอบด้วยเปลือกประดู่ค่ะตัวนี้บูยีนนะคะตัวนี้สีครามแกะโอบด้วยเปลือกประดู่ค่ะท่าน เอฟ ท่านจะไม่ผิดหวังเลยผิวใส่สวยมากเลย เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะอย่าลืมนะคะตัวนี้ห้าร้อยมีสองตัวค่ะ ตัวนี้ยิ่งสวยค่ะดอนกลอยนะลายพญาเต่างอยค่ะ งามมากนะคะมีตัวเดียวค่ะ ขายเฉพาะผ้าพันห้าแล้วนะ วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่เก้าร้อยบาท two-tone นะคะ two-tone เป็นขนมปังสองชั้นนะคะแล้วก็เจออกด้วยเปลือกประดู่นะพญาเต่างอยนี่เป็นเปลือกประดู่ทั้งหมดเลยค่ะเป็นลายมงคลนะคะสวยสวย มีเชิงบนแล้วก็เชิงล่างเห็นไหมคะ ดีไซน์แบบสวยเลย เอฟ ได้เลยนะคะเก้าร้อยบาทจ้า โอ้ลายนี้สวย ลายนี้สวยมากผิวมาก ตัวนี้ลายช่อฉัตรนะ ลายบางคนนี่เป็นพญานาคน้อยนะคะเป็นช่อฉัตร แกะโอบสวยมากเลยนะงามมากนะคะเปลือกฟางนะ เป็นนี่เป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะ นี่เป็นบันไดสวรรค์งามงามค่ะ เอฟ ซี ท่านใด เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลยงามมากสวยมาก งามมากสวยมากท่านจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ เอฟ มาได้เลยนะคะ อ๋อลายพญาเต่างอยมีอยู่สองผืนค่ะ ลายพญาเต่างอยมีอยู่สองผืนนะคะ ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยค่ะมีอยู่สองผืนค่ะ ลายกำแพงเมืองจีนตัวนี้แปดร้อยนะ ไม่ใช่ดอนกอยแต่นิ่มเหมือนดอนกอยสวยมาก แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ F มาได้เลยนะคะ วันนี้ผ้าเม็ดคุณแม่ยังมีของอยู่นะคะ ผ้าเม็ดคุณแม่ยังมีของอยู่นะ เม็ดละร้อยแปดสิบบาทนะ เม็ดละร้อยแปดสิบราคาโปรโมชั่นนะ F ได้เลยนะคะเม็ดละร้อยแปดสิบ อ่าสีทองนะสีทอง สีบูสีครีมงาช้าง นะเป็นป้ายเขียนมือแล้วสีม่วงนะ ลายสก๊อต สีผ้าเตลสีเหลืองนะ สวยงามมากๆเลยนะคะที่อื่นขายผ้าเม็ดเม็ดละสามร้อยห้าสิบ ร้านคุณแม่สวยขายผ้าเม็ดเม็ดละร้อยแปดสิบ สองเม็ดสามร้อยห้าสิบถูกมาก นะ ถูกมากๆเลยนะ อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีอยู่ร้อยยี่สิบ ทำไมคุณแม่ขายขายมันสะใจ เพราะว่า มีแต่คนมาซื้อแต่ไม่ขายเพราะว่าเขาจองไว้สิบเม็ด พอจองแล้วไม่เอาไม่ไม่ไม่เอานะ ขึ้นสินค้ามามันก็เลยค้างสเติงอยู่นะ คุณแม่ขายออกนะร้อยยี่สิบใครเคย F ไปจะรู้ว่ามันสวยมาก ร้อยยี่สิบบาทค่ะร้อยยี่สิบบาทนะ ตัวนี้ก็เม็ดละร้อยแปดสิบนะสี สีงาช้างเม็ดละร้อยแปดสิบ สีเหลืองขมิ้นร้อยแปดสิบนะ สีนี้ค่ะสีเขาเรียกว่าสี เงินสีเงินสีบอลเงิน ร้อยแปดสิบเช่นกันค่ะ สีครามร้อยแปดสิบ ของเยอะมากเลยนะของเยอะมากนะ คุณแม่ก็เอามาโปรโมชั่นให้ท่านได้ F กันนะ เอามาโปรโมชั่นได้ F กันท่านชอบผืนไหนลายไหนนะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะสำหรับท่านใดที่สั่งเสื้อเชิ้ตไว้นะคุณแม่ได้จัดส่งให้ท่านแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้โอนตังนะคะท่านโอนมาปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะแต่ถ้ายังไม่โอนก็ขออนุญาตยังไม่ส่งนะอยากได้ของเร็วนะ อยากได้ของถึงบ้านเร็วนะท่านก็โอนได้เลยนะคะ วันนี้คุณแม่ลงคลิปเสื้อนะคะไม่ทราบว่าท่านได้ดูหรือยังนะท่านเข้าไปดูได้เลยนะคะคลิปเสื้อ เสื้อสวยมากเสื้อแบบคุณแม่ใส่นะ กระโปรงตัวคุณแม่ใส่เห็นไหมคะสวยสวยแล้วท่าน F ได้เลยนะท่าน F ได้เลยนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะมีอยู่สองตัว เป็นผ้าทอมืออย่างดีนะคะ ลายหมี่นะคะลายหมี่ สวยงามค่ะ สวยงามท่านยิ่งซักยิ่งนุ่ม ยางยืดของเราไม่ใช่ใส่ยางยืดแบบถูกๆนะ ใช้ได้ตลอดชีวิตก็ไม่ยะออกจากกันนะก็ไม่ยืดไม่อะไรนะ ยางยืดจะมีตัวถูกตัวแพง ตัวแพงนี่แพงมากเลยนะ แต่คุณแม่ก็ เอาตัวแพงให้ท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมความสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอตัวหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปด เดือนในเดือนวันเกิดนี้นะคะ ท่านใดนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์คลิปให้คุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโชคร่ำรวย นะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ